สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านภายในประเทศต่างประเทศพี่น้องพอๆกับส่องชะนีป่าเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้เฮาสีผ้าพี่น้องเลาะดงเลาะป่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องว่าเฮาสิไปเลาะเห็นหยังเนาะ ไปกับน้องต้าแหน่น้องก๊อปปี้แหน่พี่น้อง
ป้าลูก
เอาเฮายังเปิดหน้ากล้องเอา
สบายดีพี่น้อง
ไปกับวัยรุ่นทั้งหลายพี่น้อง
เด้อบอย
บ่าวบอย บ่าวบอย บ่าวบอยบ่าวต้าน้องก๊อฟพี่น้องเอ๋ย จักสิไปไสแหละพายทงพละอันละอันว่าสั่น เขาป่าเขาดง ลังย่างพี่น้องลังย่าง <laughs> หมอทั้งแล่นทั้งย่างนะฮะมาแต่หน้าน่ะ เขาเห็นหมอแล่นยอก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 ไปแล้วหมอย่างเฮาอะ <laughs> ป้าพี่น้อง น้องต้านเพิ่นมาใส่อัน หยังเกาะแห้วหนูบ่ มาใส่กับหนูพี่น้อง โอ้ นี่ใส่ตึก กับหนู มันหากันลั่นลั่นแล้ว
โอกาสจับ
<laughs> อย่ามันหลุดมือเพิ่นอย่ามันหนีบมือเพิ่น ไปยามอัน หนูนำกันได้อพี่น้อง ใส่กับหนูพี่น้องเอ้ย เก็บเอาหน่อยฮะว่ากอกนะ ใส่กับหนูพี่น้อง เลยมายามน้ำเพิ่นแต่เช้าแต่เสียว ตื่นมาแล้วก็ ข้างหมอเขาแล้วก็มาเลยพี่น้องเอ้ยสนีนะ ให้พ่อใหญ่จอยเบิ่ง กำลังเข้าป่าพี่น้องกำลังเข้าป่า โอ้ย ซุปโตคือใส่หกเธอเฮ้ย ฮะ ทำไมใส่ลกจังเลย ใส่หกหกพี่น้องผม ลอดน้ำไป ถึกหรือบ่ถึกนี่ ลงหวย กำลังสิลุยพี่น้อง กำลังเข้าป่า เข้าไปเลิกๆเพิ่นใส่แถวป่าหกพี่น้อง ตอนนี้ยังสาวๆอยู่ แดดก็ยังบ่ทันได้มีพี่น้อง นี่ อย่างน้ำก้นซุปเพิ่น พาพี่น้องเลาะป่ามื้อนี่พี่น้องเอ้ย โดยขน้อย โฮโห ไปเฮ้ย คือบอกเคาะซะก่อน
ว่าเก็ดเข่าเบิดอันนี้นะ
เอ้ามันคือโบราณซะ
คือโบราณวะ
แปลกเนาะ
เอาเลย โอ้เก็ดเข่าเบิดเป็นนี่โบราณครับ
เออ
มือใหม่
เก็ดเข่าเบิดทำโบราณเพิ่นว่า
นู้นฉลาดนะฉลาดอันนี้เลือดต้องฉลาด
<laughs> ตัวปึกตายเบิดบ่
ปึกอาเซียสไปแล้ว
เออ
เออมีที่เขาปัด
ในใส่วิธีใส่ใส่นั่นไหน โอ้ใส่หกเลยเนาะ บาดต่อ เอาไง ไปหลุดลังสองเพิ่นว่า ใส่จักลังอันนี้นะ ป้าฮักอะไรฮักกะยามลังเดียวพี่น้องเอ้ย11ลังว่าซั่น โพดโพน้องก๊อปปี้ ลงหวยอีกแล้ว ก็บอกใส่ทางเดียวบอก ป่าบ่เฮ้ย ก็บอกทุนยิ่งโลด
กินเนาะ
บ่ได้กินมาดอกเนาะ เฮ้อ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มานหรือบ่มาน โอ้ใส่หกเนาะ อ้ายถือกบ่ ใส่ ให้เบิ่งแน่ แล้วจะโง่ว่ามันถือ ฮะ
ตายหนอกกาบ
<laughs> น้องก๊อฟใส่หกโพด ในใส่หนูน่ะ
ตายหนอกกาบเฉย
เออมันดิ้นนะเนาะ ป้าพี่น้องเลยตัวบักใหญ่เลย ป้าโต ใส่ยังขึ้นให้เบิ่งแล้วค่ะ นี่
โอ้หลังที่ชอมถือ
นี่ฮักอะไรลังที่สองพี่น้องเอ้ย เดินต่อไป บอย โอ้ โอ้
ฮะ ยังก็ ถือเยอะ บ่ถือ
<laughs> บ่มานพี่น้อง <laughs> ขีดกากว่าสันน้องก๊อฟได้ตัวหนึ่งแหละน้องต้านฮะเด้เนาะ มาเลาะป่าแต่เช้าพี่น้อง สุเพิ่นยามอยู่ทางในพี่น้อง เฮาบ่เขาหัว เฮาเมื่อยรอด
เลยล่าเขา
เธอนะใส่หมด หมูกินเขาไม่เดียวหรอก
อืม
ใต้หอกกราฟใส่กระเทียม ล้างหัว ไปสิเลย
เก็ดเขาเบิด โอ้ มันสลาดมันสลาด
นี่หนู สลัดทำให้สลัดไปรถทุกคนเลย คือเขาทำมือมาใส่อีก
<laughs> เออ สลาดโลดบ่ จะได้มันหิวมันก็กิน
แล้วแต่โน้ตสลัด โบราณ เจ็ดเข่ายังคือโบราณ
อืม
ได้
แม่นห้องจุ๊บโตน่ะมันต้องข่มแห้งบ่
อู้ อ๋อเอามือเลย
เอามือบ่
มือมันคือมาหลั่นง่ายใช่ไหมแต่ โอ้กินเข่ากับโบราณ ไม่ใช่สิบมาเนี่ยสนิทมัน
อืม
เขาเหนียวกับ
งะประมาณว่าสันพี่น้อง
ปกติมันถืออยู่แล้ว
พาพี่น้องเลาะป่าพี่น้องมื้อนี้ เลาะป่าหายำ หนู ใส่กับหนูพี่น้องเลย ฮะ โอ้ยหมดมาใกล้เติบไปได้พี่น้องเลย แล้วก็ น้ำก็ตาสนี่ นี่
ได้เติบ บ่ได้กินง่ายๆหนูเห็น
สลัดเนาะ อาโต ใส่เฮ้ยมานบ่เฮ้ย
ลูกมันยังไงเนาะ
อยู่ทางไหนเดี๋ยวนี้
พี่จะลงมาห่วยพี่
โอ้ยมันหกจะบ่จากทางลง
ดูเนาะนี่นะ
เออนั่นแหละบอกว่าที่ใส่เจ้าใส่
เฮาสิใส่เจ้าใส่ว่าซะ
โอ้ยได้หนูใหญ่ไปได้หนูน้อยครับ
<laughs> ถึกลูกมันว่าซะก็เอาเนาะ
ถือลูก ลูกเอามันถือใช่เนาะ บัวที่อีกว่า
เป็นยังไงคะ
เป็นในชามโตดีได้
ไผ
ลั่นสิ ลั่นเนาะ
เอาลั่นคือบ่ทึก
จ้า ปุ่น
แต่ว่ามันสิอยู่แถวนี้บ่จ๊ะ
เจ้าบัตรตายไปเถอะ เอาเลย ตัวเดียวกัน บอลกันตายโตแม่น โล เบื่อแล้ว ครับผม สองดูบ่อย หาหยองกับสีชมพู บาดตายไปเถอะมาจักสอบดูบ่ บ่ต้องไปห่างห้างมันด้วยไป
ป้ามาใส่ใหม่
หาคนเองนะ
<laughs> หมอตานเด้ อยู่ทางใดป่ะนี่ <laughs> หมอบูเข้าไปเลย เป็นไงเฮ้ยหมานบ่หมาน ป้าตัวบักใหญ่น้องตาดเอามามึงดูฮะ
เลิกมา ฝึกง่าย
ติโธ
ยัง
พูด
บ่ตายอยู่
ยังบ่ตายหลากกลับไปไกลหนูเถิก
ลากกลับไปไกลว่ะสั
ใช่ได้เบิ่งดูฮะ หนูเถิก
แล้วบ่เห็นอยู่หำมา
<laughs> เออ
อ๋อหวานแท้ตึก
นะพี่น้องมันถือแบบนี้แหละนี่
ลากกลับไปสื่อก็
ถือแบบนี้แหละ
ยังล้างหนึ่งบ่ตึกวัน ล้างหนึ่งอยู่
ปะ
ไป
มานเด้อพี่น้องมือนี่
ตึกประมาณ
น้องเติกมานว่าซะมือนี่
โอ้ยบ่ได้ประตู
หลังจากเขาขึ้นมาแต่หวยพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้คือว่าขึ้นมาจากหวยเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เมื่อย ปีนหวยพี่น้องเอ้ยปีนหวยปีนห้อง แต่เว้นก็ขึ้นแล้วบัดนี้ น้อง ความมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้
หาตู้
นี่หาโตนอน
หกตู้ ใช้กับบอย
ป้าเขากับเมื่อบัดนี้ได้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังล้างหนึ่ง
ยามเบิดแล้ว
เอาบอยจับ
ยังหลังหนึ่งบ่ โอ้ยังหลังหนึ่งว่าสัน โตพี่น้อง สุเพิ่นอันเขาเจ้าเห็นลานมันพี่น้องคนไหน เขาจะเถอะเอาเบิดเลยเนาะ
ดินหรือที่เหตุจ้ะ หัวใหญ่
มันมา มันเนาะ
แม่น พอน้องอันเนยเป็นคนซื้อกลับ แม่น
70,000เมื่อนี่ก็20,000 25,000 โอ้ยบริขายได้30,000
บ่
เหี่ยเมื่อละสองลังเขาคือกี่ฮะ คือเผา เฮ็ดเหี่ยนี่ เขาซื้อผมมาดิ้นของเรานี่เอาไม้อย่างนู้น เอามาดิ้นของเราอยู่ แต่ดิ้นเขา
น้องตอนนี้กำลังย่างเมื่อพี่น้อง
ไม่มูพี่เนาะ
กับวัยรุ่นทั้งหลาย เพิ่นว่าบอกก๊อปปี้เพิ่นจมเพิ่นว่าเป็นน้ำสนีนี่แหละเพิ่น สนีกับทะเลล่างหาแล้วพี่น้อง เป็นน้ำสนีเพิ่นว่าบ่มานเมื่อนี้ว่าซั่น สนีมานำว่าซั่น เฮาก็อยากมายามเนาะพอเห็นซุเพิ่นไปใส่ แต่มื้อนี้ก็เลยไปยามเมื่อวานเฮาบ่ได้ไปใส่น้ำ มื้อนี้เฮาไปยามเอา กะมานอยู่พี่น้องเอ้ย กลุ่มคาบหนึ่ง คลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ส่องชะนีป่าหน่อยเด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี